ไปถึงแล้ว
อ้าวมาเร็วมาเร็วมาเร็วท่านผู้ชมครับในช่วงสภาโอทอปวันนี้นะครับ
อ้าวเร็ว ครับ
เราจะพาท่านมาดู
การทำน้ำพริกอ่ะ
ทำไมรู้วะ
อ้าวก็อาก็บอกไปแล้วว่าเราจะมากินน้ำพริกกันวันนี้เราจะมากินข้าวเที่ยงกันที่นี่ไง
ถูกต้องแล้วครับ
กำลังหิวเลยอา
แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังนอนอยู่
เอ้า
นอนดูรายการนี้ <laughs> ช่วงกลางคืนพอดี
อ้าวแล้วเผื่อหิว
ก็คงต้องมายั่วน้ำลายละนะเดี๋ยวถ้าเกิดเห็นน้ำพริกอร่อยๆเนี่ยลุกขึ้นมากินข้าวต่อก็ได้นะครับมื้อดึกนะครับ
ครับ ใช่ใช่
วันนี้เราจะพามาเดินเข้ามาที่นี่
อ่า
ที่นี่เรายังอยู่ที่เหมืองใหม่ใช่ไหม
ครับผมใช่ใช่ครับ
เขาบอกว่าน้ำพริกที่นี่อร่อยมากครับแล้วก็มีไม่ใช่เฉพาะน้ำพริกนะมีหลายอย่างเลยที่นี่เดี๋ยว
น้ำลายหกน้ำพริกไม่ได้เลยผมเนี่ย
งั้นเดินไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับ
เอาอา แล้วประหลัดไปไหนประหลัด
ปลัดอยู่ข้างใน
อ๋อ
ปลัดมารออยู่แล้ว
ครับผม
นะครับมีปลัดนิทัศน์แล้วก็น้องณปภัส
ครับผม
เป็น หัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่
วัน
เป็นหัวเรือใหญ่เลยล่ะ
ครับ
ที่พาเรามาที่นี่นะครับ
คล้ายเป็นไกด์อะนะใช่
ใช่แล้วเขาบอกว่าน้ำพริกที่นี่
อ่า
อร่อยไม่แพ้กับน้ำพริกแถวเพชรบุรีราชบุรีเลย
อ๋อ
ก็ นี่เราเข้ามาเนี่ยที่นี่จะเรียกได้ว่าเป็น กลุ่มแม่บ้านกลุ่มเกษตรกรกลุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้
ครับ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยเขาบอกว่า มีอะไรนะมีฝีมือทางการทำน้ำพริกหลายๆอย่างหลายๆชนิดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะทำไอ้
ครับ อะไรอ่ะ
กล้วยที่เป็นกล้วยต้มยำแห้งอ่ะ
มีด้วยอ่ะ
มี
เกิดมามันยังไม่เคยเห็นเลยกล้วยต้มยำแห้ง
บ้าไปแล้ว
แล้วจะได้เห็นที่นี่แหละอันนี้เรื่องจริงครับเราเดินเข้าไปไงดีกว่า
ครับผม
เอ้าเหรอฮะ
อันนี้ก็ทำ
อันนี้เป็นงานอดิเรกเหรอปะ
ใช่ค่ะ
เอาไว้ขายหรือเอาไว้ยังไงป่ะ ไว้จำหน่ายได้ไหม
จำหน่ายก็จำหน่ายค่ะส่วนมากดีที่เวลามีงานศพหน้าคือทำไปถือหัวข้าวลูกสะใภ้ค่ะ
อืม โอ
เนี่ย้ตั้งเป็นแบบนู้นนะคะ
ใบสีหัวข้าว
แล้วก็เปลี่ยนจากดอกดาวเรืองข้างบนเป็นไข่
อ๋อ ครับ
ก็มีกล้วยใส่ข้าว
ใช่ อืมครับผม
แล้วที่นี่แถวนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะครับ
แถวนี้ก็เรียกตำบลเหมืองใหม่ค่ะ
ตำบลเหมืองใหม่
เหมืองใหม่ใช่ครับ
ตำบลเหมืองใหม่เนี่ยรู้ไหมว่าถนนสายที่เรามาเนี่ยมีความสำคัญยังไง
เอองงอ่ะอา
เพราะที่นี่เป็นบ้านเกิดของครูเอื้อสุนทรสนานด้วย
ถนนเปลี่ยนเป็นชื่อถน้นครูเอื้อแล้วค่ะตรงนี้
โอ โอ้ที่เห็นป้ายเมื่อกี้
ใช่ค่ะใช่
โอ้เปลี่ยนโอ้เป็นถนน
เป็นถิ่นกำเนิดครูเอื้อ
ครูเอื้อเกิดที่เหมืองใหม่
ใช่แล้ว
อืม
เออไม่ได้เพิ่งรู้เนี่ยตอนแรกก็บอกว่าเป็นคนอัมพวา
นะ ใช่
ก็ไม่รู้ว่าอัมพวาแต่อัมพวากว้างไง
อัมพวาคือตำบลเหมืองใหม่อำเภอ
กวาง
อืม
อืม
อัมพวา
อ๋อครับ
อ๋อครับ
อ่ะเราไปดูคนที่รู้จริงกันทางนี้อีกคนหนึ่ง
ข้างในอ่ะข้างในเดี๋ยว
นี่
ไปครับ
เขาเรียงอ๋อนี่ก็คือทำ
อันนี้เขาเรียกการผูกส่วนของโบราณ
อันนี้คือใช่ไหมฮะงานแต่งใช่ไหมฮะ
ใช่ งานแต่งเนี่ยเอาไว้วนรอบนี้ค่ะ
เอาแล้ว
อ๋อ
อาจะแต่งไม่ใช่เหรอ
ฮะยังหาคนแต่งไม่ได้เลย สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วนี่ครับ
ประหลัดไปไหนเนี่ยประหลัดเนี่ย
แล้วนี่ ประหลัดเหรอ
ครับประหลัดไปไหน
ประหลัดไปแต่งอยู่มั้ง แล้วนี่ งานแต่งเหรอครับเนี่ย
ก็ทำไว้ว่าเธอตรงในชาวบ้านแถวนี้
อันนี้คือทำด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เขาเอาไว้ลองเฉยๆอันนี้ไม่เกี่ยว
เวลา เราจะมีงานบวชงานแต่งเรื่องดอกไม้สดเนี่ยเราจะแขกกันทำไม่โดยไม่ต้องไปซื้อไปหาวานกันมาช่วยกันทำกัน
อ๋อดีจังเลยครับ
ลักษณะนี้ แล้วก็เอาของในท้องที่ใบดอกไม้ใบไม้อะไรเนี่ยเราเก็บมาในท้องถิ่น
ครับ อ๋อ
เป็นการอนุรักษ์
ดีครับ
วัฒนธรรม
อ๋อประ
ครับ
ก็
หลัดครับสวัสดีครับสวัสดีจ้ะ
ประหลัดอยู่ข้างหลังนี่
แล้ว
อยู่ข้างหลังนี่เอง
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
นี่มาดูแล้วมาดูของแล้วเนี่ยใบสุใบสี
นี่ คนที่บ้านดูอยู่ปะ
อันนี้เขาเรียกปลูกสวนนะคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเรานะ
ครับผม
อันนี้เขาเรียกปลูกสวน
ผูกสวน
ปลูกสวน
ปลูกสวนนะคะคือของในสวนจริงๆนะคะ
ครับ
ครับ
มีดอกเข็มมีดอกรักบานมะรุโรย
อืม
คือรักมะรุโรยนะคะ
ครับอันนี้ของ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ใบทางมะพร้าวอ่อนเอามาติดนี่ค่ะ แล้วก็เนี่ยเป็นลักษณะนี้ค่ะ
มีความหมายหมดเลยใช่ไหมครับผม
เราเก็บ มาผสมผสานโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อไปหา
อืม อ๋อครับแม่แล้วครูเอื้อเกิดตรงไหนฮะ
เลยวัดลาดนะไปโค้งตรงที่มีต้นสักเกเยอะๆตรงโค้งนู้น
ที่หน้าวัดน่ะนะ
นะริมถนนเนี้ย
อ๋อ
อ๋อครับ
บ้านเขาแท้ๆ
อันนี้บางคนยังไม่รู้เลยนะ
คนที่นี่ ใช่
ครับครูเอื้อสุนทรสนานนะสุนทราภรณ์
นี่ ใช่ครับผมอยู่ที่นี่ครับตำบลเหมืองใหม่
ใช่ ตำบลเหมืองใหม่
ใช่
อำเภออัมพวา
ใช่
จังหวัดสมุทรสงครามนี่นะครับผ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วนี่เราคุยกันตั้งนานแล้วอะ
ม เออ
มาเห็นทำบายสีบ้างนะ
เออ หิวแล้วเนี่ย
แล้วตกลงน้ำพริกอยู่ไหนอะมันจะมีไหมล่ะน้ำพริกอะ
หิวแล้วแม่ ผมหิว
ให้ชิมนะคะ
มีให้ชิมน้ำพริกมีให้ชิมได้มีหน่อไม้เก็บ
อ้าวนี่ แล้วมาดูฝั่งนี้อะฮะ
ค่ะ
ฝั่งนี้กลายเป็นขนมหวานไปซะอีกอะ
อ้าว
อันนี้ขนมหวานอันนี้ขนมแบบชาววัง
เชิญแม่เชิญแม่
อ๋อ
แบบชาววังเราจะไม่ทำลูกใหญ่ลูกเล็กๆเพราะเราเรียนรู้มาจากเนี่ย
โอ้ วิสูตรบอกเลย
กล้วยต้มยำแห้ง
ดูสูตรทำ
เออ
ขั้นตอนทำ
กล้วยต้มยำ
อยู่ฝั่งนี้เปล่าแม่อยู่ฝั่งนี้ป่ะ
ใช่อันนี้ชิมได้อยู่ฝั่งนี้
นี่กล้วยต้มยำแห้ง
แล้ว อันไหนแม่กล้วยต้มยำแห้ง
เขาเอากล้วยดิบทำเลยแม่
ใช่แล้ว
อ๋อ
ในต้มยำ
ต้องใช้กล้วยดิบเหรอ
แล้วอันนี้กล้วยนี่เราตากแห้ง
กล้วยสุกไม่ได้
มาทำเป็นแป้งบดให้เป็นแป้งอย่างนี้
อืม แล้วนี่กล้วยสุกทำไม่ได้ไหม
อันนี้ไม่ได้อันนี้ให้กล้วยดิบ
นี่กล้วยดิบ
ต้องใช้กล้วยดิบทำ
กล้วยดิบแล้วว่าตากแดดมาทำเป็นแป้งแป้งเราก็จะทำคุกกี้จากกล้วยน้ำว้าขนมบ้าบินจากกล้วยน้ำว้า
อ๋อ
แล้วก็ขนมเทียนสลัดงาจากแป้งกล้วยน้ำว้า
โอ้โห
แต่นี้ทำให้ดูแค่นี้
อ๋อแล้วนี่
ถ้าอยากจะรู้เรื่องดีก็ต้องตามมาอีก
อื
ถ้าจะทำให้ดูวันเดียวแล้วคุณก็ไม่มา
ม
เฮ้ย
บ้านฉัน
ใช่ใช่ใช่
ไม่นี่
ตอนต่อไป
ถ้าอยากจะรู้เรื่องอะไรไหม
ไม่หรอก ไม่หรอกแม่แกเปิดหัวไว้แล้วไง
ยังไงครับ
ตั้งแต่ทำบายสีมาแหละจนกระทั่งนั้นคือถ้าเองอยากรู้เรื่องจริงๆ
อ่า ทำไมครับ
เองก็มาแต่งงานกับ
คนที่นี่สาวที่นี่มีเยอะจะเตรียมไว้ให้
คนที่นี่สิ
แม่มีสักคนไหม
มี
จัดมาแม่
โอ้รวยมากมีที่เป็นสิบสิบไร่เลย
เหรอ
อ๋อ
แต่อายุแค่
เท่าไหร่แม่
75
โอ้โห
เฮ้ย
สาวนะรับรองว่าสาวจริง
แม่
สาวน้อยอะฮะ
มันชอบนะ เพราะมันบอกว่าแต่งไม่เกิน5 ปีเจ้าสาวเสีย
ครับ ใช่ตอนนี้ผมแต่งนี่คนอยู่ปัจจุบันผมแต่งมา10 ปีแล้ว
ยังไม่เสีย
หวานจะไม่เคยเป็นเลยแม่
เรามาดูน้ำพริกนะครับไหนๆเราก็บอกว่ามาที่นี่ที่นี่เป็นกลุ่มอะไรนะประหลัดกลุ่
กลุ่มเทิดไทยกลุ่มทำน้ำพริก
ทำกลุ่มเทิดไทย ทำน้ำพริกวิสาหกิจชุมชนก็น้ำพริกของเราเนี่ย
มเทิดไทยทำน้ำพริก ที่นี่เขาเรียกน้ำพริกแม่
ทองห่อ
จำไว้เลยนะครับน้ำพริกแม่ทองห่อ
น้ำพริกเรา รางวัลระดับโลก FAO ขององค์การสหประชาชาติที่เราได้รับรางวัล
นั่น
เยี่ยมเลยมากดไลค์ให้เลย
เนี่ยเราจะมีรูปภาพเหรียญเงินแล้วก็รูปรางวัลแล้วเดินเข้าไปเยี่ยมชมโลกในได้เลย
โอ้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ได้ครับเดี๋ยวแต่ก่อนที่จะเข้าไปผมจะดูน้ำพริกก่อน
อ่า
นี่คือน้ำพริกอะไรแม่
นรกปลาย่าง
นรกปลาย่าง
เออ
อันนี้นรกแมงดา
นี่น้ำพริกนรกปลาย่าง
อ่า
เดี๋ยวผมลองแกะก่อนเพราะถ้าอยู่แล้วมันกินไงแม่
ก็เอาแกะสิอาก็ไปกวนแม่เขาอีกแล้ว ใจเย็นแม่ใช่แม่
ว่าถ้า
ช้อน ครับ
แล้วก็มีหน่อไม้นี่ไว้สำหรับจิ้มน้ำพริกได้
ลองดูครับ โอ้โหนี่แม่มีข้าวที่พวกผมอิ่มกันเลยนะแม่นะมีข้าวเปล่าเนี่ย
แม่ไม่ต้องเดี๋ยวแกะเองเดี๋ยวแกะเอง
เดี๋ยวช่วยกันมา
ไม่เป็นไรหรอกเราเอาข้าวมาทานก็ได้
นะ
อิ่มละ50 50ค่ะ
โอเค
อิ่มละ50
ได้เลย
เออ
แล้วเวลาไปขายที่เมืองทองอิ่มละ35แต่คือมาถึงบ้านถึงคิดอิ่มละ50
โอ้เอาแม่ออกบูธเมืองทองด้วย
วันที่
อ่ะ
โปรโมทเลยแม่
28 เดือนเนี้ย
ครับ
20
ถึงวันที่2 มิถุนา
ครับ28 ถึง 2 มิถุนา
ไปออกบูธ
ไปกันนะครับ28 พฤษภาถึง 2มิถุนา
เราไปดูบูธของสมุทรสงครามว่าอยู่ตรงไหน
ได้เลย
เพราะว่าเขา
อ้าว
เมื่อวานนี้ไปประชุมไปจับหมายเลขแล้วแต่ยังไม่ได้ว่าอยู่ตรงโซนไหนอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะโทรบ่อย
ยังไม่รู้ โซนไหนนะครับ อ้าวและอย่าลืมนะครับ28 ถึง 2 มิถุนา
2 มิถุนา
เดือนกรกฎาคม100 ปีของออมสินก็ไปออกบูธ
ที่ไหนแม่
ที่เมืองทองธานีชาเลนเจอร์
เหมือนกัน
3
โอ้นี่งานชุกมากเลยแม่
อ้าวเป็นไง
แล้วเดือนธันว
เฮ้ยธันวายังมีอีกเหรอ
างานของท่านหม่อมศิรัตน์
โอ้งานมอม
งานสายใยรักแห่งครอบครัว
อื
ก็เต้องไป
คิวถึงธันวาแล้ว
โอ้โห
นี่แม่ถ้าเกิดผมจะจองต้องจองข้ามปีเลยนะเนี่ยโอ้ยิ่งกว่าสายันอีกดูคิวอ่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเดือนธันวาก็ที่ทำเมนูไปโชว์ไว้ก่อนก็คือชูชีปลาทูปลาทูซาเตียปลาทูต้มมะดันปลาทู
ใช่ใช่ ครับ
อืม
ต้มส้ม
ครับ
พวกยำปลาทู
อืม
โอ้โห
สารพัดปลาทูจะได้กิน
ปลาทูซาเต้นี่อร่อยมาก
อืม อร่อยอร่อย
แล้วก็ไปเจอกันไม่พอเดือนธันวา
นี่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 
ได้เดี๋ยวคุยเรื่องน้ำพริกก่อนดีกว่าแม่
อร่อยแล้ว อุ้ย
ได้ชิมได้นะพริก
อร่อยชิม
อันนี้คือน้ำ
ชิมได้
น้ำพริกก่อน
พริกนรกปลาย่างเหรอแม่
ครับ
ใช่
อร่อยอร่อยขนาดไหน
เผ็ดไหมแม่เผ็ดมากไหม
ก็ลองชิมดูของเราจะไม่เผ็ดจัด
อืม อร่อยแม่
สุดยอดเลยป่ะ
บางคนว่านรกก็ต้องเผ็ดจัดแต่ของฉันไม่เผ็ด
อืม ไม่เผ็ดอ่ะ
อืม
นรก
อันนี้นรกแมงดาเราได้ที่1ปี40
อืม
ปี40ได้ที่หนึ่งนี่นะครับผมน้ำพริกแมงดา
นี่นรกแมงดา
ใช่ครับ
นรกแมงดานี่น่าจะเผ็ดนะ
ค่ะ แล้วถ้วยนี้ได้ที่2ปี40
ถ้วยนี้ต้องเอานี่เลยนี่ถ้วยนี้ต้องนี่อย่างนี้
ไม่อันนั้นมันหวานเกินไปต้องประเภทนี้
ว่า อ๋อ
เอาอันนี้เหรอแม่
อันนั้นสำหรับทานขนมปังผัดหอยลายอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อืม
คนจะเอาไปทานขนมปัง
อันนี้คือ
อร่อยอ่ะ
อร่อย
น้ำพริกปลา
นี่เผาป่าไอ้นี่
ยอด
หางแมงดา
พริกแมงดา
นี่น้ำพริกเผาแมงดา
ได้กลิ่นแมงดาออกมาเลยครับ
แต่เผาป่าน่าจะเผ็ด
แต่ถ้าอันนี้5 ดาวสำหรับคัดสรรงวดนี้ ได้5 ดาว
คัดสรรงวดนี้เหรอแม่
ใช่งวดที่ผ่าน
โอ้โห
ได้5 ดาว
ครับ
นี่ครับ น่ากินมาก
ห้าดาว
แล้วก็สูตรเผาป่านี่ได้ทำสูตร ทูนเกล้าฟ้าชายไปแล้ว
อืม
เรียบร้อย
ครับครับ
ยอดแม่พอ
อร่อยครับอร่อย
แม่ผมวางไม่หยุดมือแล้วแม่ ทำได้ครับ
อ่าประหลาดประหลาดลอง
เอาเลย แล้วเวลาเราไปออกงานที่เมืองทองเราจะมีเนี่ยควบคู่ไปขายดี
อันนี้อร่อย
อืม
มากเลย
ครับ
วันนี้เราตักหน่อไม้แล้ว100 กิโล200 โล
โอ
อืม
้
ต้มใบยะนางเพราะเราจะไม่เหมือนเจ้าอื่น
เออ
ของเราจะใช้เกลือสมุนข้าวใช้น้ำตาล
แบบโบราณแบบโบราณ
ครับ
ไม่ใช้ชูรสคนจะใบยะนาง
ใช่หอม
อืม
คนจะกิน
ครับ
อร่อย
ที่นี่เรา
ลูกค้าประจำ
รับประกันใช่ไหมแม่ว่าไม่มีผงชูรสแน่นอน
ใช่
อืมเอาแม่แล้วแม่เอาทำไปขายที่นู่นเลยเหรอ ทำไปเป็นชุดเลย
เดี๋ยวแล้วจะให้แม่ไปทำที่นู่นหรือไงอันนี้ก็ถามไม่คิด
เดี๋ยวเข้าไปดูเนี่ยเราจะมีแบบบรรจุภัณฑ์แบบในกระมังเดินเข้าไปดู
เออ
อืม
ในนู้น
ใช่แม่เขาทำไว้หมดแล้ว
อ๋อ
อืม
ครับครับครับ
แม่ครับว่างขอเขาง่าง
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อเดินเข้าไปดูข้างใน
ครับ
ถ้าอยู่เนี่ยมันเปลือง
ใช่ใช่ใช่ ใช่โอ้โหอร่อยมากครับ
เดี๋ยวปิดไว้ก่อนพวก
ครับ
เชิญค่ะ
ครับ ไหนครับ
น้ำพริกของเรามีหลากหลายอย่างเรามีน้ำพริกสดที่จะ
เชิญครับ
ครับ
เป็นน้ำพริกแกงชูชีแกง พะแนงแกงเขียวหวานแกงมัสมั่นเราจะมีทุกอย่างนี้ เราจะขายเป็นกิโลอะไรก็ได้
ไปดูทางนู้นน้ำพริกไม่เกี่ยวกับกล้วย
เนี่ยน้ำพริกเผากุ้งแบบนี้ตักเป็นกิโลใครจะซื้อเป็นกิโลก็มี
อ๋อ
อัน
ขอโทษ
ขายเป็น
นี้
นะครับแม่
กิโล
คือฮะ
อืม
อันนี้คือหน้าปลานี่กินข้าวเหนียวได้
นี่ไง
อ๋อ
เอาไปกินข้าวเหนียวได้ไปจิ้มได้หมดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมูนนะอร่อย
ใช่
มูนเนี่ยเพราะคนกรุงเทพจะซื้อเอาไปขายข้าวเหนียว
โอ
เขามาซื้อ
้
อืม
เป็นกิโลเนี่ยเพรา
อืม
ข้าวเหนียวหน้า
ะแม่
อืมอืม
ปลา
หน้าปลาพอเราทำเนี่ยแห้งเราจะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ข้าวเหนียวสมมติว่าเขาขายข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวมูนอยู่แล้วเนี่ยแม่ทำหน้าอะไรบ้าง
เราก็ซื้อ นี่ฉันทำหน้าปลาไว้อย่างเดียวอย่างเดียว
อย่างเดียว อ๋อ
เพราะคนชาวบ้านทางนี้จิ้มกับแตงโมทานกับข้าวคน
อืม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 
กินกับแตงโม
กินแตงโมแล้วกินกับข้าวไง
จิ้มแตงโมแล้วกินกับข้าว
เขาบอกว่ากินแล้วมันชื่นใจ
จริงเหรอผมยังไม่เคยเอาแตงโมจิ้มกินเลย
จริง อืม
จิ้มแล้วกินกับข้าวด้วย
ปิดไว้ก่อนครับแม่ปิดไว้ก่อนน้ำลายหก
พูดไม่ได้เลยนะ
แล้วอย่างนี้ขายเป็นกิโลกิโลเท่าไหร่ครับแม่
ทุกอย่างนี่โลละ200นี่ 250มีนรกปลาย่างนรกแมงดาเนี่ย 250 พวก
อืม อ๋ออย่างอื่นนี่ 200
พริกแกง
นี้พี่แกงโล100 100 100อันนี้
อันนี้คือ
200นี่พะแนง
พริกแกงพะแนง
1 ขีดพะแนงได้ไก่1กิโลเนื้อ1กิโลหมู1กิโลต่อน้ำพริก1ขีด
น้ำพริกหนึ่งขีดที่ทำได้อย่างละโลไก่กิโลคิดดู
ขีดหนึ่งก็ไก่1กิโลจะเป็นหมูอะไรทุกอย่างละโล 1ขีด
อ่า หนึ่งกิโลหมด
ไอ้นี่น้ำพริกแกงเผ็ด
ให้ดมอันนี้พริกแกงเผ็ดนี่แกงเขียวหวาน
อันแกงเขียวหวาน
แกงมัสมั่น
อันนี้คือไปนี่ไม่ต้องตำเพิ่มแล้ว
ไม่ต้องเพราะเรามีสุดแล้วเราไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นเขาคนอื่นเขาอาจจะใส่ข่าตะไคร้ให้มากแล้วขายถูกก็ได้
อ่า
แต่ของเราไม่ใช่เราต้องคัดอย่างพริกเหลืองนี่ก็ไม่ได้ใส่สีเนี่ยแอนน้ำพริกเขียวหวานเนี่ยเทียบไปผิดตามตลาดจะดำ
อืม
เราจะมีลูกค้าประจำในกรุงเทพเขาจะไม่ซื้อเจ้าอื่น
ครับ
เขาจะซื้อประจำเพราะลูกค้าที่ซื้อว่าไม่ใช้สารกันบูด
อืม
พอเปลี่ยนเจ้าเนี่ยเขาจะรู้เลยเขาจะไม่ซื้อ
ใช่เพราะรสชาติมันจะต่างกัน
มันจะต่างกันไอ้อย่างหันคนทำเนี่ยพอเดินผ่านเนี่ยน้ำพริกเนี่ยใส่สารกันบูด
ครับ
ครับ
เพราะว่ากลิ่นมันบอกอ่ะ
ใช่
ครับครับ
เพราะที่ทำน้ำพริกขายอยู่ได้เอกลักษณ์ของคนที่นี่
อืม
ครับ
และแม่ทองคอทำมาคือเกลือของสมุทรสงครามจะไม่ใช้เกลือที่อื่น
ต้องใช้เกลือของเราเอง
ใช้เกลือของเราเองแล้วเกลือเม็ดเกลือป่นๆที่ถุงๆก็ไม่ใช้ใช้ไม่ได้
ใช้เกลือเราเอง
แล้วแม่แกไม่ใช่เกลือตัวผู้ด้วยแกใช้ตัวเมีย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ถามแม่
เกลือตัวเมียมันอร่อยเหรอแม่
ก็อร่อยฝ่าเกลือตัวผู้
หรอตัวผู้ไม่อร่อยเหรอ
ตัวผู้
อ้าว
ดีไม่ดีเกลือตัวผู้นะมันแหลมนะมันทิ่มมือเราไม่อยากจะใช้ไงก็ใช้แต่เกลือตัวเมีย
อ๋ออย่าไปคบตัวผู้นะคบตัวเมียดีกว่า
อ้าวแล้วนี่เป็นแพ็กเก
ใช่
จสำเร็จรูปแบบนี้ที่จะเอาไปวางที่เมืองทองด้วยใช่ไหมฮะกระปุกละ
ใช่ ใช่ กระปุกละ 20 บาท
แค่20 บาท
ถ้าใส่กระปุกนั่นไอ้ใส่กล่องนั่น
ใส่ห่อ
เป็นอย่างนี้
6 กระปุก
หกกระปุก
เท่าไหร่ครับ
150 บาทพร้อมทั้งกล่อง
อย่างนี้หกกระปุก150 บาท
ใช่เพราะกล่องก็ลูกก็เป็น10 กว่าบาทนะ
หกกระปุกนี่หมายถึงว่ามีน้ำพริกครบหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะอ๋อรวมทั้งหน้าปลา
มันทุกอย่างในนี้ หน้าปลาไม่มี
อ๋อหน้าปลาไม่เกี่ยว
เพียงน้ำพริกพวกที่มีข้างกล่องบอก
อ๋อครับแล้วนี่ได้ข่าวว่าแม่จะโกอินเตอร์ จะไปไหน
ก็ไปหลายที่ไป
แม่บอกไปเลยแม่จะไปไหน
ก็จะไปออกบูธที่เมืองทอง ปลายเดือนเนี่ยวันที่
ใช่
ครับ
28 พฤษภา
ครับ
ถึงวันที่2 มิถุนา
แล้วจะไปที่ไหนอีกต่างประเทศ
และเพราะ
ประเทศได้ข่าวว่าจะไปเปิดตลาดที่ประเทศไหนบ้างแม่
ก็มีลาวกับพม่าที่กำลังติดต่ออยู่เดี๋ยวคาดว่าคงไม่เกินใน
อืม
2-3 เดือนเนี่ยหลานกำลังติดต่ออยู่
อ๋อ
คือว่าของเรานี่เป็นภาษาไทยนะเดี๋ยวต้องทำให้มีภาษาลาวกำกับด้วย
ครับ ให้เป็นภาษาลาวอ๋อครับ
แล้วไปพม่าก็ต้องมีภาษาพม่ากำกับ
เออ
ได้ดี
ด้วยเพราะว่า
เออแล้ว
ดี
คือว่า ทางหน่วยราชการเขาก็เร่งให้ทำแต่หลานชายเขาทำก่อนล่วงหน้าอะไรประมาณนั้น
โอเคแล้วแม่อย่าลืมนะเดี๋ยวอาจจะมีคนมาเชิญแม่ไปออก MV ลาว เพราะว่านี่รายการเรานี่ไปออกถึงโน่นเลยนะจริงๆ
จริงหรือเปล่า เพราะว่า ทางลาวอะผู้นำของลาวอะพวกกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีเนี่ย
ครับ
ครับ
มาเยี่ยมเยือนแม่ตังหอหลายรอบแต่ยังไม่เคยไปหาเขา
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นท่านที่ดูอยู่นะครับถ้าเป็นกลุ่มแม่บ้านที่ลาวก็รีบๆมาเชิญแม่ทองห่อแล้วก็รายการสภาชาวบ้านไปที่ลาวนะครับเราจะไปเปิดเป็นสินค้าโอทอปของสมุทรสงครามเลย
ทางเนี้ย เรา มีวันนั้นที่เขามาซื้อผลิตภัณฑ์ของแม่ตังหอเนี่ย
ครับ
มาตั้งป้อมซื้อที่พาณิชย์จังหวัด
ครับ
เขาก็จะนัดแม่บ้านของกลุ่มนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ให้เอาของมาแล้วก็ซื้อขาดเลยไงเอาไปจัดในห้างลาวอะที่ลาว
ดีจังเลยครับวันนี้
ทางจีนก็เชิญไปแต่เราไม่ไปเองทางประเทศจีน
ทำไมอะแม่
เราเล่นตัวอยู่
ไม่ไป
เราไม่ไป
ถ้าเขามาซื้อเอาไปเราให้แต่ให้ฉันไปไม่ไป
ใช่
เชิญไปไม่ไป
ฉันไม่ไป
ไม่ไป
ถ้าเกิดมาซื้อไป
ไปแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขามาเสร็จแล้วเขาบอกว่ามีออเดอร์
อย่างคุณนะมาซื้อ ออเดอร์คุณมาซื้อเป็นตัวแทนเอาส่งไปเนี่ยฉันให้
ฉันให้
ให้เหรอแม่
แต่ให้ฉันไปไม่ไป
ไม่ไป
ขอบคุณมากแม่แม่จะให้ผมขอบคุณมากครับจะให้ผมเป็นตัวแทน
มีเล่นตัวมีเล่นตัวแล้วที่คุยมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่คุยนะครับรางวัลการันตีมีได้ไปดูทางโน้นเลยครับ
อะไรครับ ไปดูกันรางวัลไปดูรางวัลดูรางวัล
หันไปดูรางวัลเราได้เลยค่ะ
ไปดูที่รางวัลอะไรมาบ้าง
อ๋อมีรางวัลด้วยเหรอ
โอ้โหปลัดพามาถูกที่เลยเนี่ย
โอ้โห
นี่กรมส่งเสริมการเกษตรนี่โอ้โห
เนี่ย โอ้โห
นี่อันนี้งานของ
นี่โอท็อปครั้งที่2
เมืองทองจะมีตลอดมีอะไร
มีหมดเลยนะครับ
โอ้
โอ้แล้วนี่
นายกชวนมา
นายกชวนมา
เยี่ยมเยือน
อ๋อ
แล้วนี่
และผู้ว่า
ผู้ว่านะครับแล้วก็มีมอบรางวัลระดับภาคด้วย
อืมครับอืม
นะ ฮะโอ้โหนี่มีเยอะเลยนะครับ
อันนี้รางวัลระดับโลกอยู่อันนี้
เป็นรางวัล
ไหนไหนโอ้อันนี้นำเสนอหน่อยครับรางวัลระดับโลกครับ
โอ้โหนี่เหรอ โอ้โห
นี่ระดับโลกเลยนะ
อันนี้
เหรียญเงินก็มีไม่ได้มาอวดเหรียญ
อืม
โอ้โห
เงินมากันเนี่ย
นี่ปี98
รับจากสมเด็จพระเทพเนี่ยนี่เห็นก้มรางวัลเนี่ยรับรางวัลเนี่ย
อ๋อครับ
สมเด็จพระเทพที่ องค์การ
แม่แล้วที่ไหนครับนี่ที่ไหน
ผมว่า แม่ยาวเหรียญมาเลย
ที่ไปรับมาเลย
ครับนี่
ตรงถนนพระอาทิตย์อะที่องค์การอาหารโลกขององค์การสหประชาชาติตอน
อืม อ๋อครับ
อ๋อ
เช้า
อืม
แม่ก็ไม่ต้องเอาเหรียญแล้วล่ะแม่เ
ทำไมอ่ะ
อันนี้อันนั้น
พราะว่า
ทำไมไม่เอาเหรียญนะครับ
ช่วย
เท่าที่เห็นตรงนี้ก็ปวดหัวที่จะดูแล้ว
นะ เหรียญก็มีเหรียญเก็บอยู่บนบ้าน
เยอะเกิน
แค่นี้ก็เยอะแล้วแม่
นี่ของท่องเที่ยวนี่คลังภูมิปัญญาผู้สูงอายุ
เยอะ นั่น
โอ้โห
ยังไม่หยุดอีก
ยังไม่หยุด
นี่ไง
อืม
เดี๋ยวยัง
เหรียญนี่
ยังเอาเรื่อยๆถ้า
อ้าวได้เรื่อยๆ
อันนี้ไอ้นี่เรา
เขาเชิญไปรับรางวัลนี่ไปไหมแม่
ไปยังอยู่อีก2 รางวัลที่ยังได้ไม่ได้ไปรับ
อีกสอง
ยังมี
ส่งข้อมูลไปแล้ว
ฮะ
คือรางวัลอะไรแม่
ของท่องเที่ยว
อ๋อ
กับ
รางวัลกินรีกับรางวัล
อะไร
อะไรมาตรฐานโฮมสเตย์
โอ้
ส่งข้อมูลไปแล้ว
อ๋อ ครับ
นี่มีโฮมสเตย์ด้วย
อันนั้นนี่นะมันหมดอายุปีนี้ไงแล้วก็ส่งต่อเราไม่ส่งเขามาอ้อนวอน
แม่นี่เล่นตัวจริงเลย
โอ้โห
อุ้ยแม่
แล้วก็แป้งกล้วยเนี่ยเราสามารถแปรรูปได้ถึง40 ชนิดที่เห็นเนี่ยข้างฝาเนี่ยการทำ
อืม ครับและที่นี่ผมเข้ามาปั๊บเนี่ยแม่ ปกติเขาจะไม่เอาสูตรมาแฉกันแต่ที่นี่แม่เห็นแม่เขียนไว้ขั้นตอนการทำน้ำพริกมีส่วนผสมวิธีการทำ
เออ แม่บอกหมด
ทำไมแม่บอกหมดเลย
บอกหมดแต่เขาก็ไม่ทำไม่ได้เหมือนเรา
เพราะว่าเรา
ฉันเชื่อใจ
อุบไว้บ้างเนาะ
ที่เขียนไว้เนี่ยถ้าเขาไปทำตามเรานะ
ครับ
เขาทำได้แต่ก็ไม่เหมือนเรา
ความอร่อยใช่ไหม
รสชาติ
ใช่
รสมือ
ใช่
อ๋อแต่ส่วนผสมนี่คือเราให้
รสมือนี่คือ
เราทำให้แค่นี้แค่นี้
เขาอย่างนี้แหละ
แต่นี้เวลาส่วนผสมแล้วมันอาหารทุกอย่าง
อืม
ครับ
ใส่ก่อนกับใส่หลังจะอร่อยไม่เหมือนกัน
นี่ไง
อ่
ขั้นตอน
อ๋อ
นี่
ใส่
า
คือสูตรนะครับ
คือ
ครับ
ครับ
สูตรนะใส่ก่อนกับใส่หลังหม้อเดียวกันนี่แหละแต่เอาอันนี้ไปใส่ก่อน
ใส่ก่อนจะ
ควรจะใส่ทีหลังแต่ไปใส่ก่อน
อืม
จะเพี้ยนให้รู้ไว้ตรงเนี้ย
จะเพี้ยนเลย
ครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าใครจะติดต่อขอสั่งออเดอร์เนี่ยเรามีส่งด้วยใช่ไหมแม่
มีส่ง
มีส่งด้วย
แล้วก็ใครอยากมาเรียนที่นี่เราก็รับสอนนะคะเป็นวิทยากรสอนหรือจะเชิญไปสอนที่อื่นแล้วก็สอนได้
มาได้ อ๋อ ครับแล้วเรามีที่พักให้เขาเหรอแม่หรือเขาต้องเช่าโฮมสเตย์เรา
มี ก็เช่าเราเขามาพักก็เช่าเรา
แต่ค่าสอนนี่ฟรี
ก็สอนไม่ฟรี
ไม่ฟรีด้วย
เสียตังค์
เสียตังค์ก็คน
แพงแพงป่ะแม่แพงแพงป่ะ
นะ อย่างขนมไทยนะสูตรละ 3,000 ทุกสูตร
เอาเนี่ย
สูตรละ 3,000 หมายถึงว่าทองหยอด
ทองหยอด 3,000
3,000 ทอง
ครับ
ฝอยทอง 3
หยิบ 3,000 ฝอยทอง
ครับ
3,000 กว่าจะครบนึงก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะ
3,000
เอาแล้วน้ำพริกอ่ะน้ำพริก
น้ำพริกก็เหมือนกัน
3,000 เหมือนกันนะแม่
อื ม
อ๋อ
3,000 นี่นะว่าถูกนะ
ครับครับ
ถูกครับ
แม่
เพราะว่ายิ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เคยเข้ามาหาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เขาเข้ามาแต่ฉันไม่ให้เข้า
อืม
ทำไมอ่ะกลัวแอบ
เขาจะมาทำอะไร
มาแอบเอาสูตรไปเนาะ
เออ
แม่อย่าว่างี้ผมขอต่อคำเดียวได้ไหม200สอนให้ผมหน่อยสักสูตรหนึ่งแม่
อ๋อ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ลูกเยอะ
ลูกเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเป็นลูกแม่อีกคนหนึ่ง
เอาแม่ถ้าเกิดเขาติดต่อขอออเดอร์ของมาเนี่ยนะติดต่อมาที่หมายเลขอะไรแม่
หมายเลขโทรศัพท์ 735106 เบอร์บ้าน
อืม
0 0 3 0 3 4
034
034735106
เอามือถือดีกว่ามือถือ
ถ้ามือถือ
ครับ
0898075161
ครับ
แต่ที่นำบัตรที่ตะกี้เนี้ยจะมีเบอร์มือถือเบอร์บ้านด้วย
อ่า ครับ โอเคครับใคร
ขึ้นให้ด้านล่างเลยนะครับ
เนี่ยนำบัตรเนี่ยนำบัตร
สนใจจะติดต่อนะครับ
ครับ
ซื้อน้ำพริก
ครับ
ออเดอร์ไปขายก็ได้
นี่หมึกแดง
ได้ครับ
ติดต่อมาที่แม่ทองห่อตามหมายเลขเมื่อกี้นะ
จะเอาเรือให้หมึกแดงนั่ง
ใช่ใช่ครับ
ครับ รายการเราก็หมดเวลาพอดีเลยแม่จะมีอะไรฝากไปบ้างว่าสินค้าเรามีดียังไงอะไรยังไง
ครับ
ฝาก
อ่ะ
ก็สินค้าของเราเนี่ยที่ว่าดีเด่นก็เรื่องน้ำพริกนี่เราไม่เป็นที่รองใครแต่ยอมรับกันทั่วประเทศ
ใช่
ครับ
เพราะว่าเราได้รับรางวัลระดับโลก
อ่า
ทั้งที่ไม่เคยได้เพราะเราไม่มีสารกันบูด
อ่า
ใช่
เราเอาของในท้องถิ่นมาปรับปรุงประยุกต์ใช้
ครับ
ให้คนในท้องถิ่นได้เกิดรายได้พวกข่าพวกตะไคร้นี่เราจะซื้อในสมาชิกในบ้านของเรา
อ่า ดีครับ
แล้วก็นอกจากสมาชิกในบ้านไม่พอถึงจะออกไปซื้อตลาด
ครับ
แล้วเวลาทำเราก็จะว่าเอาเริ่มมาเยอะก็สมาชิกก็จะมาช่วยกันทำใครมาช่วยเราทำก็เกิดรายได้ตรงนี้
อืม ครับ ดีครับ
แล้วใครมารับไปขายก็ได้อีกต่อหนึ่งด้วย
ครับเอา เหรอครับและนี่คือโอทอปของเหมืองใหม่สมุทรสงครามนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ทองหอมมาก
ครับผม
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณปลัดนิทัศน์ขอบคุณน้องนภพัฒน์นะครับซึ่งยังต้องอยู่กับเราทั้งอาทิตย์
ครับ ขอบคุณน้องครับ ใช่ใช่อย่ารีบไปไหนอย่ารีบไปไหน
นะ ที่จะพาเราไปที่อื่นอีกนะครับไม่ใช่น้ำพริกของแม่ทองห่ออย่างเดียว
ใช่ครับผม ฮะ
อย่างอื่นเขาก็มีดีเหมือนกันที่นี่
อย่าง
ครับ
น้ำพริกแม่ทองหอไม่น้ำพริกเนี่ยเป็นต้นหลักแต่นี้ไอ้อย่างที่เห็นเนี่ยแปรรูปว่าฉันจะเอาของในท้องถิ่นแปรรูปให้คนติดใจอย่างกล้วยเนี่ยของในท้องถิ่นเรามีเองเราไม่ต้องไปซื้อของข้างนอก
นะ ดีครับ อ่า อ่า
เราก็จะมีเนี่ยกล้วยต้มยำกล้วย
อ่า
คุกกี้จากกล้วยนมว้าขนมบ้าบินจากกล้วยนมว้าถ้าใครอยากจะสนใจเรื่องเรียนรู้เรื่องกล้วยก็
อ่า ครับนี่ ก็ว่ามา
มาที่นี่เลย
มาได้มาที่นี่ได้รับสอนด้วย
นี่แหละครับ ของดีแม่ทองหอมมีเยอะมากมายครับ
ครับผม
และนี่ไม่ใช่ราคาคุยแต่เป็นเรื่องจริงนะครับเอาละครับสภาชาวบ้านของเราก็ต้องหมดเวลาพอดี
ใช่ ครับ
นะครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีครับสวัสดีครั
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
บขอบคุณครับ
ับขอบคุณแม่มากครับครับ